ขอพระเจ้าแห่งความหวัง ทรงโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดี และสันติสุขในความเชื่อ เพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวัง โดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าแต่พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความชื่นชมยินดี และสันติสุขของพระเจ้าที่ครอบครองจิตใจ จึงทำให้ลูกสามารถเผชิญกับทุกสิ่งได้ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร เพราะโดยพระองค์ทำให้ลูกมีชัยอย่างเหลือล้น เพราะโดยพระองค์ลูกจึงปลอดภัย เพราะโดยพระองค์ลูกจึงมีสันติสุข ลูกรู้ว่าลูกสามารถวางใจในพระสัญญาของพระองค์ได้ จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด ลูกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน